สวัสดีค่ะ วันนี้มีอาหารแนะนำนะคะ มี 5 อาหารแนะนำสำหรับเด็กวัยเริ่มต้นทานอาหารเสริมนะคะ ถ้าต้องการให้ลูกมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง พ่อแม่ทุกคนคงต้องคิดถึงเรื่องการกินอาหารเป็นเรื่องแรก ต้องดูแลเรื่องการกินอาหารของลูกให้ถูกต้องตามโภชนาการ และควรเริ่มให้ลูกกินอาหารที่หลากหลายตั้งแต่ยังเด็กๆ ควรเริ่มกินอาหารเสริมตอนอายุ 6 เดือนขึ้นไป แต่ก็มีเด็กไม่น้อยที่เริ่มอาหารเสริมเร็วกว่านี้ ถ้าต้องการให้ลูกเริ่มอาหารเสริมตอนไหนต้องดูความพร้อมและระบบการขับถ่ายของลูกเป็นสำคัญ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูอาหารเสริมที่เด็กวัย 6 เดือนขึ้นไป สามารถทานได้ ซึ่งอาหารบางอย่างอาจเริ่มให้ลูกวัย 5 เดือน ได้ลองชิมดูก็ได้ค่ะ 1. ธัญพืชต่างๆ เช่น ข้าวโพด ข้าว อาหารพวกนี้ต้องต้มและนำมาบดให้ละเอียดก่อน ถึงจะให้ลูกกินได้ เน้นต้องต้มให้เละและบดให้ละเอียด อาจผสมด้วยผักต้มหรือผลไม้ให้เข้ากันได้ ให้ลูกกินได้แค่ 1-2 ช้อนชาต่อมื้อเท่านั้นค่ะ 2. ผลไม้ เป็นอาหารที่ควรให้ลูกวัย 5 เดือนของคุณได้ลองชิมดู และเหมือนเดิม ผลไม้ที่คุณจะนำมาให้ลูกกินต้องสุกและบดละเอียด อาจจะบดเอาเนื้อมาให้กิน หรือจะปั่นให้กินแบบน้ำก็แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะ แต่เด็กๆควรได้กินผลไม้เพื่อเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกาย ผลไม้ที่เหมาะสมกับสำหรับเด็กที่เริ่มทานอาหารเสริมก็คือกล้วย อะโวคาโด มะม่วงสุกเป็นต้น 3. ผักต้มสุกหรือน้ำผักต้มก็ได้ค่ะ บดละเอียดทานพร้อมกับข้าว หรือจะบดทานเลยก็ได้ค่ะ ผักต้องต้มหรือตุ๋นให้สุกเท่านั้น ห้ามนำผักดิบให้ลูกทานเด็ดขาด ผักที่แนะนำคือฟักทอง แครอท บรอกโคลี เป็นต้น 4. โปรตีน ความจริงตอนนี้ยังไม่ต้องเน้นโปรตีนมากค่ะ เพราะลูกกินนมอยู่ แต่ถ้าต้องการให้ลูกกินสามารถทำได้ค่ะ โดยให้กินเนื้อสัตว์ เช่น ไก่ ปลา ต้มสุกบดละเอียด ให้กินน้อยๆก่อนค่ะ ลองให้ทานสัก 3-5 วัน เพื่อดูว่าลูกมีอาการแพ้หรือไม่ค่ะ 5. ไข่ เป็นสุดยอดอาหารเสริม และอาหารหลักสำหรับทารกในครรภ์และเด็กวัยกำลังเจริญเติบโต การเริ่มไข่ให้เป็นอาหารเสริมของลูก ต้องเริ่มจากไข่แดงก่อน ส่วนไข่ขาวรอให้ลูกมีอายุสัก1ขวบ ค่อยเริ่มทานค่ะ เพราะเด็กส่วนมากมักแพ้โปรตีนจากไข่ขาว กัน อาจให้เริ่มจากไข่แดงต้ม ไข่แดงต้มสุกบดกับข้าว เมื่อลูกเริ่มทานอาหารเสริม อาจจะมีอาการแพ้อาหารบางอย่างได้ ดังนั้น ถ้าต้องการรู้ว่าลูกต้องกินอะไรได้บ้าง และแพ้อะไร ต้องให้ลูกกินอาหารชนิดเดียวกันซ้ำๆ 3-5 วัน เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าอาหารชนิดนี้กินได้แน่นอน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ